สวัสดีวันอังคารทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางออกจากบ้าน เพื่อไปถ่ายละครรักไม่มีวันตายนะครับ ละครเรื่องแรกในชีวิตของผมอีกแล้วนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์อังคารพุธนะครับ ต้องไปถ่าย อยากจะทักทายทุกคนผ่านคลิปแรกของวันวันนี้ของผมนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไงกันบ้าง ทำงานอยู่เหนื่อยกันไหม คนที่เรียนอยู่เรียนหนักไหม คนที่กำลังอยู่บ้านนอนอยู่นอนสบายดีไหม อิจฉาจังเลย ยังไงก็ขอให้ทุกๆคนที่กำลังทำอะไรอยู่ก็ตามนะครับ มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำในตอนนี้นะครับ เหมือนกับผมที่กำลังมีความสุขมากๆเลยในการถ่ายคลิปให้ทุกๆคนได้ชมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนผ่านคลิปนี้ไปเหมือนเช่นเคยนะครับ และเดี๋ยวยังไงผมจะถ่ายคลิปต่อๆไปให้ดูอีกนะครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปขอตัวที่จะเดินทางไปถ่ายละครก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ